เป็นรถสวยๆ พร้อมใช้งานนะครับ กับเจ้า Pajero สองจุดสี่ Elite Edition ปี สองพันสิบเก้า เป็นตัวพิเศษนะครับ เป็นตัว Elite Elite Edition ของเขาเลยนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างขวางนะครับ หากเราไม่ได้ใช้เบาะที่นั่งแถวที่ สาม เราสามารถปรับพับเรียบเป็นแบบนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ด้านท้ายได้นะครับผม ในส่วนของตอนผู้โดยสารนะครับ เบาะหนังสวยเดิมไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับ ลายพิเศษเป็นสีพิเศษด้วยนะครับผม สวัสดีครับ อยู่กับเซลเต้ที่ สิบเอ็ด สิบสอง Auto อีกเช่นเคย วันนี้มีรถมาจัดโปรโมชั่นนะครับ เราเพิ่งทำการลดราคาลงมากว่า สามหมื่น บาทนะครับผม เป็นรถสวยๆ พร้อมใช้งานนะครับ กับเจ้า Pajero สองจุดสี่ Elite Edition ปี สองพันสิบเก้า เป็นตัวพิเศษนะครับ เป็นตัว Elite Elite Edition ของเขาเลยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะครับผม ซึ่งเป็นชุดแต่งพิเศษของทาง Pajero เนาะ หลักๆก็จะมีคิ้วซุ้มล้อ สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตหลังนะครับผม rack หลังคาที่เป็นราวจับสีดำนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาชมความงามรอบคันรถคันนี้กันดีกว่าครับ เริ่มที่ด้านหน้าเลย กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ พร้อมด้วยแบช Pajero Sport สวยๆแบบนี้ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์ซีนอนเรียบร้อยครับ พร้อมด้วยไฟ Daytime Running Light นะครับผม คันนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้า สอง จุดนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานเลย อ่า ล้อแม็กเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาดใหญ่นะครับ คันนี้ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับผม ลายสีดำนะครับ เป็นตัวพิเศษเท่านั้นนะครับ ที่จะเป็นตัว Elite Edition ถึงจะได้ล้อลายสีดำอย่างนี้ พร้อมด้วยคิ้วซุ้มล้อสีดำนะครับผม กระจกมองข้างเป็นกระจกไฟฟ้า พร้อมด้วยไฟเลี้ยวระบบ แอล อี ดี ที่กระจกมองข้างนะครับ ไล่ไปไล่ไป เรามาชมด้านท้ายกันนะครับ ว่าสวยงามแค่ไหน น่าใช้ขนาดไหนนะครับผม ด้านท้ายนะครับ มาพร้อมกับไฟ light guiding สวยๆเลย มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ทั้งหมด สี่ จุด คันนี้มาพร้อมกับกล้องมองหลังเรียบร้อย พร้อมด้วยสปอยเลอร์หลังที่จะเป็นตัวพิเศษเท่านั้นถึงจะมีนะครับผม รถสวยเดิมพร้อมใช้งานนี่ครับ มีแบชเขียนเลยว่า Pajero Sport Elite Edition นะครับ อ่า พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างขวางนะครับ หากเราไม่ได้ใช้เบาะที่นั่งแถวที่ สาม เราสามารถปรับพับเรียบเป็นแบบนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ด้านท้ายได้นะครับผม รถสวยเดิมพร้อมใช้นะครับ น็อตเดิมอยู่ครบนะครับ ไม่เคยรื้อไม่เคยแกะเลย เราไปชมด้านในกันต่อดีกว่านะครับผมกับเจ้า Pajero Sport สองจุดสี่ Elite Edition คันนี้ว่ามีอะไรแตกต่างจาก Pajero Sport ธรรมดาบ้างนะครับ เริ่มด้วยนะครับเบาะแผงประตูนะครับ เป็นแผงประตูสวยๆอย่างนี้พร้อมด้วยกระจกไฟฟ้า สี่ บานนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าภายในจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาล ซึ่งเป็นสีพิเศษเฉพาะตัว สองจุดสี่ Elite Edition เท่านั้นนะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับผม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction พร้อมด้วยเกียร์ Paddle Shift นะครับ คันนี้มีระบบ Push Start พร้อมแล้วนะครับ อ่าหน้าจอเป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะครับผมเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ จอกลางเป็นจอกลางขนาดใหญ่อีกเช่นกัน พร้อมด้วยระบบ Navi นะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวานะครับผมเกียร์เป็นเกียร์ออโต้สามารถปรับเป็นโหมด manual ได้นะครับผมในส่วนของตอนผู้โดยสารนะครับเบาะหนังสวยเดิมไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับลายพิเศษเป็นสีพิเศษด้วยนะครับผมพร้อมด้วย power outlet ตรงด้านกลางนะครับตอบโจทย์ทุกการเดินทางไกล คันนี้มีหน้าจอด้วย สำหรับการตอบรับทุกความบันเทิงในขณะเดินทาง ห้องเครื่องรถคันนี้นะครับสวยๆเดิมๆน็อตเดิมเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับน็อตเดิมไม่เคยรื้อไม่เคยแกะเลยนะครับผมนี่ให้ดูนะครับเจาะมาได้เลย ช่างภาพเจาะได้เลย เครื่องเดินเรียบปกติเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับดีดีเป็นเครื่อง Common Rail Turbo พร้อมใช้งานแน่นอนสำหรับเจ้า Pajero สองจุดสี่ Elite Edition ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับเราทำโปรโมชั่นลดราคาลงมากว่า สามหมื่น บาทนะครับผมตอนนี้เราเปิดราคาที่ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นย้ำนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจนะครับติดต่อได้ที่เซลเต้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ หก สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ หก สาม ห้า ห้า สอง เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและไลน์ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอบคุณครับ